สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FC in Love Official รวมความน่ารักของบ้าน AB ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love Official ด้วยนะครับ
ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดาลุกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กายนิริวานพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจัญไรอันตรายใดๆอย่าได้มาของพานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลและนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิกาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขียตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
อีก30กว่าคิวก็สิปิดฤดูกาลแล้ว จริงๆช่วงนี้มันสิมีทุกๆปีเลยที่ คือเฮาเฮ็ดงานมาตลอดทั้งปีเนาะ100กว่าคิว100กว่าคิวความเจ็บความล้าความเบื่อความหน่ายมันสิเข้ามาช่วงระยะนี้เฮาก็พยายามรักษาตัวรักษากายรักษาใจให้มันไปตลอดรอดฟังเพราะว่าอีกจักหน่อยก็สิปิดวงแล้วมื้อนี้หางเครื่องล่า15คน15คนหมายความว่า บ่ปกติกับมื้อละ5คน10คนแต่ว่ามันปีนี้มันหลายเด้ มันบ่ได้กระทบถามว่ากระทบบ่กระทบแต่ว่าเจ้าเสียผลประโยชน์เด้ เจ้ามาลงทุนซ้อมแต่เจ้าเสียรายได้ไปแต่ข่อยนี่ได้ตืมเด้หัวหน้าได้ตืมสมมุติว่า10คนคนละ500ก็5,000บ่15คน ก็7,500แล้ว7,500 7,500 7,000นี่10มื้อ70,000คัน20มื้อ140,000คัน30มื้อ201,000พุ่นนี้อ้ายสิเหลือจากที่ จำจากที่มันจะต้องจ่ายให้คน แต่เอาไปเอามา เจ้าขาดถามมาอ้ายกระทบบ่อ้ายก็สิคิดว่าสิมีปัญญาเฮ็ดเอาเงินเจ้าภาพอยู่ในคืนนั้น แต่ว่าผู้เสียประโยชน์นั่นก็คือ โตคนที่ล่าเรื่องสุขภาพเรื่องการได้รับได้นอนเนี่ย เฮามีวิธีการอยู่ดอกเฮาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ มองใดมันฮ้อนเฮาก็เฮ็ดให้มันสามารถรับได้แล้วมันเป็นจังซี่แต่ส่วนมากคนสิอดทนบ่ได้หนึ่งเฮาเดินสายมาลอยกลัวนี่ล่ะมันสิเป็นบทพิสูจน์ในแต่ละปีแต่ละวงมันสิอยู่ช่วงนี้ล่ะช่วงรอสิสงกรานต์นี่ใจคนสิบ่อยู่กับเนื้อกับตัว ความอดทนมันสิน้อยเพราะว่าหนึ่งล่ะปัจจัยหนึ่งคือเฮา หนึ่งเฮางานเฮามาเงา แล้วลอยกลัวสองเงินเฮากับมีในกระเป๋าแล้ว สามเฮาก็เกิดความเบื่อความไหแล้วสี่อากาศร้อนมันสิมาใจเฮาไปอยู่กับเนื้อกับตัวเฮ็ดให้เฮาสามารถตัดสินใจได้อิหยังได้เป็น อันนี้ ผู้กระทบเลยถามว่ากระทบบ่คือกระทบอยู่ทั้งความรู้สึกแต่ว่าหน้าเวทีเนี่ยคือว่าบ่กระทบเพราะว่ามันจำเป็นเลยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยากให้ใครล่าบ่อยากให้ใครออกแต่มือผู้เจ้าออกคนที่กระทบก็คือผู้เจ้าเสียผลประโยชน์จากที่มาลงทุนสอบน้ำลายกันบ่เสียเงินเสียทองมาสอบน้ำลายกลายเป็นเจ้าของขาดได้
เนี่ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
นะครับ
บ๊ายบายนั่นนั่นนั่น
ให้ทุกคนคิดดีๆเด้ออันนี้เอาเป้าแบบ ด้วยเหตุผลนี่ นะจริงๆแล้วปิดวง อีกแน่นอนตั้งใจเขาในช่วงนี้พยายามรักษา เนื้อรักษาตัวรักษา ให้ตัวเองได้นอนไป คันนอนมันกันนอนดีส่วนมากคนบ่นอนเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์เลยนี่ก็บ่ได้พักไป พอถ้าบ่ได้พักแล้วก็เสียบ่มีเป็นเมื่อยเป็นล้าทำมานี่ก็เมื่อย นะครับ ใกล้สิปิดพวกแล้วต้องอดทนดูแลตัวเองนะครับดูแลกายดูแลใจดูแลความคิดนะครับ ไปรถเดี๋ยวสิปิดวงแล้วปิดวงแล้วเขาจังว่ากัน เขาอยากดอกก้อนของกันเพราะว่าเขาได้รับการ พวกเจ้าละเจ้าเสียคนเป็นผู้ได้10 คนมือหนึ่ง20 คนมือหนึ่ง
ปากหมูใส่กันด้วย
3 8
ปากหมูใส่กันด้วย
ผู้ซื้อเงี้ยทาง
ปากหมูก่อนปากหมู
เออปากหมูเห็นบ่ปากหมูเห็นบ่
บ๊าย บายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ๆก่อนเห็นไหมเนี่ย
จะอ๋อ
จังหน้า
ใส่ยิ้มใส่ยิ้มหวาน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮะ
หวานใส่หน่อย จ้าจ้า
นี่
พี่น้อง ไป ไปแล้ว
มันขี่รถสปอร์ตไปเลย
ไหนขอดูพีเอ็มหน่อย
ให้แดงไปค่ะ
ขอดูพีเอ็มหน่อย
รถสปอร์ตรถสปอร์ต
เอาดิ ที่เขาเดี๋ยวบอก
ว่า
ให้แน่ไปค่ะซ้อไอ้ปุ๊บไปแล้ว
ฝนตกแล้ว
เราเจ็บคอสลายมือตั้งแต่เรากลับมาจากเหนือคุณนะ ไอ้โบออกไปเหรอ
ฝนก็ไม่ตกแล้ว
สวัสดีจ้าไปจุดถูก ไปละ แม่สวัสดีจ้า โอ้เป็นไรขอดูมาแล้วโคมาก
เออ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 
ดูหน่อย ไอเอาไอเยอะ
โอ้ย โอ้ย บังน่าเด็ดเด็ดบังน่าเด็ดเด็ดโอ้ย
นั่นน่ะ
เด็ดเด็ด
ไม่กระเป๋า
เด็ดไหมเด็ด
แต่ละน้องเพชรกับน้องพลอย
มาแล้วไม่แดงไม่แดง
จะใส่ละแม่
ไม่ใช่ล่ะ
จักเสียงก็เสียง
มาแล้วมาแล้ว
กระโดดอุ้ยไอ้มันใหม่อยู่นี่
เด็ดไปสู่
ไหนเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสะดุด
ก็สร้างเสียเฮ็ดหนาแคมแม่มอยู่
อีหลีแต่สร้างอีหลีเน็ตนี่
ว้า เน็ตจะสร้างอีหลีประดันพี่น้องเน็ตไทย
ก็อยู่เด้อเจ๊
โอ้ย
ไทย
เน็ตมือละ3 บาทเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ขายบอดแคสต์เด้
ไอโมน
แล้วเราก็สิออกแต่ว่าฝนตกเป็นแต่ออกไปว่าจะได้
แล้วไปโลดคนจังหลาย
สบาย
มันสิขาดรายได้เด้บ่ได้ยินแต่อ้ายเว้าว่าหั่น
คนจังไร
มันต้องเอามาติมเลยเธอเอานี้ไปใส่อีกเอา
จะอา
อันนี้ไปใส่ดีกว่า
เอาจะอาไป
ไปใต้ทุกข์
เคยว่าได้ไปบอกเคยเล่า
อืม
ลาหลายเบอร์ ไม่สบายไง
ว้า ว้าหน่อยซิงซ่า
ไปขายบอดแคสต์
จะปรับไปไข่ จะปรับไปไข่เขาจะเอาอันนี้ก็นี่เขาจะเอาอันนี้ก็นี่
เอาคือบ่ได้ยินเสียง
เออเนี่ยว่าบ่แม่นอาจจะใช่เอาเสียงอันนั้นสิ
สัญญาณหายเดือนนั้น
แอนเจ้าของกดปิดเสียงนี่นั่น ทั้งบุญกดปิดเสียงบ่ได้ยินเสียง
มาอายุคือบ่มีเสียงหยังแบบ
เดี๋ยวบอกมา
วันนี้อ่ะ มันอีเสียง
ต้องเป็นกับว่าตก
มันสิมาเวลานี่ล่ะฝนงามเดือนนี้ กินไปเขา
นี่เดี๋ยวมกปลาทู
เออ กินข้าวครับ จะอา เอาคือบ่มีเสียงแหม เจ้าของปิดเสียงนี่นั่น แอนปิดเสียงเอ้า
โอ้ยเขาจะเปิดโทษทัศน์
ไม่ได้เกี่ยวสวยอ่ะ โอ้ยอย่ามาต่อพี่ตั้งแต่สิกางเกงค้างเกงสิพวกกองมา
โอ้ยใส่ชุดแดงกับกล่องยุ่งลางเบิดแหละ ไปแล้วเพิ่นไปแล้วผมก็จะออกไปขายของได้บัดนี้พี่น้อง พี่จอยมันเขียวแล้ว
ไอ้มีอะไรกินอ่ะ
บ่มี มีแต่บักกอกกินอยู่บ่
เออนี่ว่าสิมาหลักเอาพัดลมอันนี้ล่ะ พัดลมนี่ทั้งรถคุณ
รถไปใส่
รถสอบ
ซ่อมอีกแก
ซ่อมเก่งไหมล่ะ
ซ่อมอยู่ไสบัดนี้
ซ่อมอยู่ใส่ปูอยู่ละเอียด
มันถึงเขาจะเอามาส่งแล้วก็จะขี่ไปซ่อม
ใช่ หนึ่งมันลืมบ่ได้มานำรถ
เอารถมาเอง
สาย
คุณนายเนาะ คุณนายจอย
น้ำแนง
มาไลฟ์สดให้เร็ว
บ่ได้ใส่ดอกของเจ้าของ
พี่จอย พี่จอยลงคลิปสุดท้ายละ ไล่ได้ไอไปเลย
อีหยังคิดใส่ล่ะอี
ลงคลิปน้องพ่อยอะ
ไม่ใส่
ไล่ได้ไอหักเคิงเลย
มีคลิปเดียว
น่ะคลิปเดียวแล้วมันว่าเอามันแซมกัน เออ สีดคักสีดเนี่ยป่านอาบน้ำใส่นี่มา
ที่มันไม่ได้ไง
แล้วที่นี่แจ้งน้ำที่ตำนี่ล่ะ มันต้องเสียดไกลๆให้มันเป็นละอองนะ
ว่าอันนี้บ่ได้ตามไม่เห็น